โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการนะครับทำงานนะครับโดยที่ เป็นพื้นที่ลาดชันนะครับเนาะนะครับเบื้องต้นเรา จะต้องใช้อุปกรณ์ ที่เป็น safe นะครับใส่เข้าไปในเชือกก่อน โอเคเรียบร้อยนะครับเห็นไหมครับปรับให้เป็น auto นิดนึงโอเค ตัวที่2ก็ใช้ เชือกเส้นหลักนะครับที่ใช้ในการโรยตัวหรือว่าทำงานบนพื้นที่ลาดชัน ใส่เข้าไปได้เลยครับ นะครับแต่ละแบรนด์ก็จะใส่ไม่เหมือนกันนะครับเนาะแต่เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการ descend หรือว่าโรยตัวเหมือนกันนะครับเนาะเห็นไหมครับแล้วมีการทดสอบด้วยนะเราต้อง test ด้วย เห็นไหมครับโอเคใส่ถูกแล้วก็ยังคงใช้งานได้ หลังจากนั้นเราก็สามารถที่จะ ทำงานได้ทันทีนะครับเห็นไหมฮะตัวนี้ก็จะเป็น safe หากเกิดการผิดพลาดเชือกเส้นหลักนะครับ มีการขาดหรือว่ามีการใส่ผิดพลาดแล้วมีการตกตัวนี้ก็จะล็อก โอเคลงไปทำงานต่อนะครับ เห็นไหมครับลาดชันแต่ว่ามันยังคงเบรกให้เรา auto หรือว่าจะเบรกตายตัวก็ได้ครับแล้วแต่เรานะครับตัวนี้มีระบบ anti-panic เห็นไหมครับมันล็อกเลยฮะถ้าเกิดว่าเราง้างเยอะเกินไปนะครับเนาะตัวนี้ หลังจากนั้นเราก็ลงไปทำงานปกติเลยเครื่องไม้เครื่องมือที่เอาขึ้นมาด้วยอย่าลืมผูกเชือกนะครับแล้วก็คล้องเกี่ยวไว้กับชุด สังเกตว่าใช้งานง่ายมากครับ เรียบร้อยนะครับในลักษณะที่เราจะขึ้นถ้ามันไม่ชันมากนะครับสามารถขึ้น ท่านี้ได้เลยนะครับเนาะขยับตัว safe ขึ้นไปตามนะฮะ แล้วก็ขึ้นได้เลยนะครับเนาะ safe ควรจะปรับให้มันเป็น โหมดของการล็อกนะครับให้เรียบร้อยโอเคเห็นไหมครับแล้วก็ดึงเชือกสวนทางกันครับขึ้นไปอย่างนี้ก็ได้ครับถ้ามันไม่ชันมากเห็นไหมฮะขึ้นได้ปรับตัวนี้ขึ้นนะครับโอเคให้ตึง แล้วก็ขึ้นมาเห็นไหมครับดึงสวนทางกันนะ นี่ฮะ โอเคนะครับตอนลงก็เหมือนเดิมครับ ตัวนี้ก็ปรับเป็นโหมด auto ซะนะครับ โอเคแล้วก็ลงได้เลย นะครับโอเค ถึงจุดก็ เอาเชือกออกนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ